ค่ะวันนี้นะคะจะมามาร์กหน้าด้วย Medileen นะคะ โคให้ดูนะคะเป็นสูตรใหม่นะคะที่เป็นการปรับปรุงแล้วให้มี whitening มากขึ้นแล้วก็ตัว Essence เนี่ยเยอะขึ้นแล้วเพิ่มการดูดซึมของสารพิษเนี่ยได้เยอะมากๆนะคะอันนี้จะเป็นซองตัวอย่างเฉยๆแต่ว่าซอง Medileen ก็จะเป็นรูปของ Medileen เหมือนเดิมนะคะตัวนี้เนี่ยจะทำให้ดูดพิษได้เยอะขึ้นนะคะดูดพิษจากเครื่องสำอางตกค้างบนใบหน้าอะไรได้หมดเลยนะคะแล้วก็ดูดพวกสารเคมีมลภาวะแวดล้อมที่เป็นพิษอะไรได้หมดเลยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเพิ่ม whitening นะคะถึง3เท่าเลยนะคะแล้วก็ต่อต้านริ้วรอยได้เยอะขึ้นแล้วก็ความปลอดภัยเนี่ยสูงสุดเลยนะคะตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ได้ KFDA ใหม่ของเกาหลีซึ่งเป็น KFDA ที่ยืนยันว่าได้รับความปลอดภัยสูงสุดด้วยค่ะเดี๋ยวมาลองมาร์คให้ดูเลยนะคะ แผ่นมาร์คก็จะ เหนียวเหนียวแล้วก็ เหมือนเดิมนะคะคือดูดซึมได้เยอะมาก ก็จะมีตาสองชั้นนะคะให้เราแปะชั้นที่ไม่ใช่ตาข่ายเข้ากับหน้านะคะแล้วก็รีดอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆลอกชั้นตาข่ายออกตอนนี้เนี่ยคือจะดีมากนะคะเพราะว่าใครที่บำรุงครีมบ่อยๆแล้วมันไม่เห็นผลอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพราะหน้าเราเนี่ยมัน เหมือนเซลล์ผิวเก่าที่ตายเนี่ยมันเยอะด้วยนะคะแล้วก็ มลภาวะแวดล้อมที่เป็นพิษเนี่ยมันสะสมบนใบหน้าเยอะเนี่ยมันก็ทำให้ เขาเรียกว่ายังไงอะเหมือนกับบำรุงครีมเท่าไหร่มันก็ไม่ค่อยเห็นผลถ้าเกิดว่าเราใช้ไคโตซานอย่างเงี้ยมาร์กหน้าเพื่อ ลดให้แบบเซลล์ผิวที่มันตายเนี่ยหลุดลอกออกบ้างหน่อยมันก็จะดีนะคะแล้วเดี๋ยวอีก20 นาทีมาเจอกันนะคะ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะมันก็เริ่มจะแห้งแล้วนะคะแต่ว่ามันยังแห้งไม่หมดนะคะแต่ว่าจิ๊บเนี่ยจะเอาออกแล้วนะคะเพราะว่าจิ๊บง่วงนอนก็คือค่อยๆลอกออกคือจริงๆเนี่ยจะปล่อยให้แห้งเลยหรือไม่แห้งก็ได้นะคะเพราะยังไงเนี่ยสารเคมีเนี่ยมันถูกดูดออกตั้งแต่15นาทีแรกแล้วนะคะหลังจากนั้นคือการบำรุงนะคะถ้าเกิดเราทิ้งไว้ได้นานเนี่ยก็คือบำรุงได้นานถ้าอยากให้สิวเซียน หลุดออกด้วยนะคะก็ให้มันแห้งไปเลย นี่นะคะ เดี๋ยวมาล้างหน้าให้ดูนะคะก็ล้างหน้าแล้วนะคะก็จะเห็นว่าผิวเนี่ยขาวขึ้นนะคะทันทีเลยนะคะจากเมื่อกี้เนี่ยมันก็ทำให้ผิวขาวขึ้นเลยแล้วก็ใสด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปของการบำรุงผิวนะคะ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็จะมาสาธิตวิธีการทาครีมในแบบของจิ๊บให้ดูนะคะอันดับแรกเนี่ยทุกครั้งนะคะเราก็ต้องใช้โทนเนอร์เนี่ยจิ๊บก็ใช้ของ LPB นะคะก็คือเช็ดเข้าไปโทนเนอร์ LPB เนี่ยมันจะดีตรงที่หนึ่งเนี่ยมันหมักเกิดจากการหมักธรรมชาตินะคะของเปลือกมังคุดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะดีมากๆในเรื่องการฆ่าเชื้อแล้วอีกอย่างหนึ่งคือธรรมชาตินะคะหลังจากที่เช็ดโทนเนอร์เสร็จแล้วนะคะ จิ๊บก็จะใช้อีกตัวหนึ่งนะคะคือมิสมีดานะคะมิสมีดาเนี่ยมันเป็นแบคทีเรียแล้วก็เป็น growth factor นะคะจิ๊บก็จะฉีดเข้าไปที่หน้า ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยให้มันแห้งนิดนึงค่ะ อาจจะตบมันไปก็ได้นะคะมิสมีด้าเนี่ยจะดีมากๆตรงที่มันเป็นแบคทีเรียชนิดดีนะคะ ถ้าเกิดผิวเราเนี่ยมีการติดเชื้ออยู่หรือว่ามีการสะสมของแบคทีเรียซึ่งเป็นต้นเหตุของการเกิดสิวเนี่ยมันก็จะช่วยฆ่าเชื้อได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวที่2ที่จะใช้นะคะ ก็คือ S Factor ค่ะ มีหลายขวดมาก แต่ว่าขวดนี้หมดแล้วนะ ไม่ได้ทิ้งเหมือนกัน เป็นคนที่ไม่ค่อยทิ้งของ หรือไม่มีเวลาไม่รู้เต็มเลยนะคะ ก็ นี่ค่ะจะทา2ปั๊มนะคะ ลงไปบนหน้าสำหรับ S Factor นะคะ หลายๆคนถามว่า ทาแล้วทำไมมันแห้งเร็วจัง ถ้าเกิดแห้งเร็วนะคะมงบอกให้รู้ถึงผิวข้างล่างค่อนข้างแย่นะคะ ต้องการการบำรุงอย่างเร่งด่วนนะคะ มันก็จะดูดสารอาหารเข้าไปได้หมดก็คือถือว่าดีนะคะ เพราะว่าสเต็มคนที่ผิวแห้งเลยเนี่ยจะฟื้นผิวไวมาก แต่จิ๊บเนี่ยด้วยความที่ทามาเป็นปีแล้วนะคะ แล้วก็เหมือนผิวมันก็คงพีคแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทาไปเราจะเห็นไหมคะว่ามันจะยังไม่แห้งเลยนะคะ ก็คือทุกคนเนี่ย เป็นแบบจิ๊บได้นะคะ แต่ว่าต้องรออีกสักพักหนึ่งก่อน คือรอให้เหมือนผิวมันเริ่มดีขึ้นอย่างเงี้ย มันก็จะแห้งช้า อย่างจิ๊บเนี่ย คือทาไปเนี่ยก็ยังไม่ค่อยแห้งนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าผิวมันอยู่ในจุดที่แบบเหมือน ดีแล้วอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้สเต็มเซลล์ด้านล่างเราเดี๋ยวไม่ได้ดูดอาหารได้เร็วเท่าที่ควรเท่ากับคนที่ยังไม่ได้บำรุงเยอะๆเหมือนจิ๊บอะไรเงี้ยนะคะ หลักๆเลยเนี่ยจิ๊บไม่ได้ทาครีมอะไรเยอะแยะนะคะ ก็จะมี มาร์กหน้าใช่ไหมคะมิสมีด้าเนี่ยที่ฉีดเนี่ยก็คืออย่างที่บอกนะคะว่าทำให้ผิวมัน balance ผิวเราเนี่ยควรจะมีทั้งแบคทีเรียที่ดีและไม่ดีด้วย ไม่ดีเนี่ยเพื่อไว้ฆ่าเชื้อโรคบ้างอะไรเงี้ย แต่แบคทีเรียเนี่ย ถ้าเกิดการสะสมเยอะเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เป็นสิวใช่ไหมคะ ก็มิสมีด้าเป็นแบคทีเรียชนิดดี มันก็จะไปกินแบคทีเรียที่ไม่ดีคือใช้วิธีธรรมชาติ ตอนนี้ก็แห้งแล้วนะคะ S Factor ตัวต่อมาที่จะทานะคะ คือใช้จริงนะ เห็นไหมเป็นคราบๆเต็มไปหมด คือพลาเซนต้านะคะ แต้มเลยค่ะ ที่จะเป็นคนชอบทาเยอะมากว่ากลางคืนอ่ะผิวมันชอบแห้ง เนี่ยค่ะ ก็คือทาไปเลย แล้วมีคนถามจิ๊บเรื่องการทา S Factor ที่ใต้ตาอย่างเงี้ย ทาได้ไหมจริงๆอ่ะจิ๊บทานะ เมื่อกี้เห็นก็จะเห็นว่าจิ๊บทา แต่ว่า ถ้าเกิดคนไหนเนี่ยที่จริงๆมันควรจะเว้น แต่ว่าอยู่ที่ใต้ตาของแต่ละคนนะคะ ว่าจะทาได้หรือไม่ได้ คือถ้าแบบบางมากก็ทาไม่ได้ แต่ถ้าเกิดไม่บางก็คือทาได้นะคะ แล้วก็จิ๊บเนี่ยจะใช้แค่นี้นะคะ ส่วนไวท์พัทเนี่ยวันนี้ไม่ได้ทาเพราะเพิ่งมาร์กหน้าไปนะคะ ก็ถือว่ามี whitening เยอะแล้วก็จะไม่ได้ทา แต่ปกติเนี่ยไวท์พัทก็ใช้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะคือไวท์พัทนะคะ แล้วก็ใช้จริงๆใช้เหมือนกัน แต่ว่าทาแค่อาทิตย์ละ2วัน แต่ถ้า หลังมาร์กหน้าทันทีเนี่ยจิ๊บก็จะไม่ได้ใช้ไวท์พัทนะคะ โอเคค่ะ นี่คือขั้นตอนการบำรุงหน้าทั้งหมดของจิ๊บนะคะ ถ้าเกิดอยากมีผิวที่ใสละเอียดโดยที่ไม่ใช้สารเคมีเนี่ยเลือกใช้ Medileen ได้นะคะ แล้วก็ การบำรุงผิวเนี่ยมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดค่ะ โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย